โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็ขอสวัสดีผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ด้วยนะฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเอาเป็นว่าถ้ายังไม่ดูดูไปก่อนนะถ้าชอบก็กดติดตามด้วย <laughs> โอเคครับผมวันนี้เรามาเล่นในส่วนของย้อนรอยความทรงจำก็คือในส่วนของโหมดแปดวิสองกันเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าแปดวิสองนี่เคยคู่กับช่องเรามานานมากเมื่อตอนสมัยตอนเกมเปิดในช่วงแรกเลยแต่หลังๆมาผมไม่ได้เล่นใช่ไหมล่ะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องมือถือฮะในตอนนี้อื้อหือเราตัดปัญหาเรื่องมือถือไปได้แล้วฮะตอนนี้เราเล่นแปดวีสองได้แบบเออมันในอารมณ์ละ <laughs> โอเควันนี้เรามาเล่นในส่วนของผู้อย่างรู้หรือว่าเซียนเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราปั่นไฟกันไปก่อนนะนี่เป็นโหมดกำหนดเองนะฮะก็คือจะมา test ก่อนนะว่าอัดคลิปไปแล้วก็เล่นแปดวีสองไปมันจะอ้าวอ้าวเพื่อนหลุดอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> มีคนหลุดไปหนึ่งคนนี่เป็นการเอ่อสร้างห้องเล่นเองนะเพื่อเป็นการ test ว่าเออผมจะอัดไปเล่นไปได้ว่าตกลงไปไปมามันก็คือแบบก็คือดีอ่ะเออก็คือดีอ่ะครับเออแล้วทีนี้เราก็เอาวะมาก่อนเฮ้ยแต่ทำไมนกมันไม่มันไม่มาเกาะยี่ไหล่ผมวะท่านผู้ชมเดี๋ยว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 เฮ้ยนกมันไปไหนวะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกมันไปนานแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่แต่ว่าด้านซ้ายมือเราเอ้ยด้านขวามือเรายังมีนกอยู่นะอืมโอเคเดี๋ยวเราปั่นจะไปก่อนนะตอนนี้มีในส่วนของอู่ฉางแล้วก็แมงมุมนะครับผมโอ้เหมือนเขาจะง้างลงมางี้ฮะเดี๋ยวเราออกมานิดนึงเนาะยังไงถ้าเขาง้างลงมาแล้วถ้าเขาไม่มี teleport ก็เป็นไปได้ยากครับที่เขาจะตามตัวเรามานะ <laughs> ว่าแล้วก็ง้างลงมาจริงด้วยอูฉางเธอนี่มันร้ายจริงๆเลยนะเอาวะน้ำหอมเฟสเดียวบินเหมือนน่าสงสารมากอะ <laughs> มันไกลฮะด่านนี้บอกเลยว่าเป็นด่านที่แม่งโคตรกว้างเลยอ่ะ <laughs> กว้างมากอะนึกว่าด่านสนามบอลในบ้าเนี่ยเป็นเหตุผลที่แปดวิสองเอาออกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เอาออกจากเอ่อการสร้างห้อง custom map นะฮะเอ้ย custom game นะครับผมเออเอาว่ะเอาว่ะหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่คนที่รอเสมอมาว่ะอยู่กันตรงนี้จ้าวิ่งออกมาก่อนเพราะเรายังไม่มีรองเท้าฮะซื้อรองเท้าก่อนเดี๋ยวมาจูให้นะจ๊ะ <laughs> แล้วหลอกไปอย่างนี้เหมือนอูจางเห็นตัวผมแล้วครับผมจังหวะนี้ขึ้นมาข้างบนจ้าเดี๋ยวดักลูกกันนิดนึงนะเหมือนเขาไม่มาตรงนี้อ่ะอ่ะมามาแบบนี้ก็เอาไปหนึ่งทีจ้ารีบซื้อรองเท้าก่อนที่จะไม่ได้ซื้อแล้วเขาเร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โหทันด้วยทันด้วยอย่างนี้น่าจะโดนทีนึงหรือเปล่าเอาเอานกหายเอานกหายใครใช้นกได้โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะแต่เมื่อกี้อูฉางเช็ดเลือดเหมือนกันนะเฮ้ยตอนนี้ผมไม่ได้ใช้นกแล้วอ่ะทำไมมันยังเป็นยังเป็นไอคอนรูปใช้นกอยู่ของตัวผมวะเอ้า what เดี๋ยวเดี๋ยวมันบั๊กอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมผมดูดนกแล้วมันไม่มีหลอดนกขึ้นนะอ้าวเดี๋ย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 วเฮ้ยเกิดว่าแต่เฮลอะไรขึ้นเนี่ยวัด โอ้ยเราไม่มีนกอะเธอนกไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> โอ้โหอูฉางไงก็โอ้โห แย่แย่แย่มากันตรงนี้ยังไงตีกาดิ่งหนึ่งทีไม่โดนครับผมจังหวะนี้อูฉางตีเช็คไปหนึ่งทีจากสองทีแล้วครับผมอ้าวตีเช็คกันใหญ่เลยนะจังหวะนี้แล้วก็เล่นเปรกันนิดนึงนะโอ้โหโดนไปหนึ่งทีครับผม โอเคมาตรงนี้จะตีกาดิ่งหรือเปล่าเราออกมาก่อนนะโอ้มีการสลับร่างขาวนะเดี๋ยวเราวิ่งแย่ออกมาโอ้โหบอกเลยว่า มันไม่มีนกฮะคือเรามองถ้าเห็นนกมันก็ไม่ขึ้นท่านผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ยวัตเฮล โอ้ยแย่แย่แย่ อ้าวแต่เราสามารถดูเพื่อนได้นะแต่เราแต่เราไม่มีนก <laughs> อะไรวะเฮ้ยผมงงไง ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เดินต่อแถวมาอยู่กันเต็มเลยโอเคอย่าให้เขาอยู่กันก่อนเนาะอืมมีเลยเดี๋ยวดูที่ไอคอนข้างบนสิบนขวานี่ <laughs> อะไรวะผมจะยืนยงคงกระพันคือนกจะคุ้มครองผมตลอดเลยเหรอมันบังอะไรวะเนี่ยโอ้ดูดิผมมองอะไรก็มองมองไอ้นั่นน่ะก็ยังเป็นมีนกอยู่อ่ะเออผมงงอ่ะเอาไปทีนึงจ้าเอาไปทีนึงโอ้โหโอ้โหเอาว่ะคงนี้บอกเลยว่าโล่งจะจัดโล่งจะจัดนึกว่าขนามบอลมาการตรงนี้ยังไงครับบูช้างจ้าเดี๋ยวเราหลอกกันหนึ่งทีมาช่วยเพื่อนกันก่อนนะอ้าวก็บอกตีกันดิ่งหนึ่งทีจ้า จังหวะนี้โอ้โหแมงมุมบังคับอีกคนนึงฮะเอาละฮะจังหวะนี้มากันสองคน hunter นักล่าของเราโอ้โห ผมว่าไม่น่ารอดนะจังหวะนี้ไม่น่ารอดแต่ว่าเราใช้นกแต่ว่าทำไมเราเจ็บวะลูกเอ้างงโอ้งงว่ะงงว่ะเอ้าโดนทีสองที มันโคตรโอ้โหนกบักช่วยด้วย ช่วยด้วยนกบัก ไอ้นกเบน เฮ้ยจะไปแกล้งเราอย่างเงี้ยนกโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะจังหวะนี้ยังไงเราเจ็บเสียวหนึ่งฮะแต่ก็ยังจะวิ่งไปช่วยเพื่อนครับโอ้โหแมงมุมวิ่งกันมาตรงนี้อูฉางดักหน้าปากซอยจ้ะโอ้โหสองลมหนึ่งโอ้โหนี่มันโคตรคนโคตรแห่งความช่วยเหลือโอ้โหแต่เพื่อนเราก็ไปช่วยเหมือนกันนะเราก็ออกมาแล้วนะครับผม โอ้โหโคตรหวาดเสียวเลยเมื่อกี้ <laughs> ทำไมนกผมบั๊กเนี่ยโอ้โหมาบั๊กอะไรอะตอนนี้อะรู้เป็นบั๊กที่ไม่ดีเลยโอ้โหแมงมุมก็เจอผมอีกแมงมุมวิ่งกันมาตรงนี้แมงมุมหลายคนนะโอ้โหอูชายก็มาอีกโอ้โหพอเถอะไอ้วิ่งหน่อยเถอะ <laughs> เอาก็ผมยังไงกระโดดกันมามีคาปินแต่ว่าไม่ติดคาปินเฉยเลยโอ้โหยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับผมกระโดดอีกทีหนึ่งวิ่งฉีกออกมาจ้าใจยิงใจครับไปเดอร์แมนหรือเปล่าไม่ยิงจ้าไม่ยิงตรงนี้แล้วก็วิ่งฉีกออกมาก่อนนะครับผม โอเคโอ้โหมันจะรอดแล้วเดี๋ยวเราไปฮิวกันก่อนดีกว่านะฮิวเราอยู่นะอืมโอเคเดี๋ยวเราฮิวกันไปก่อนเนาะโอเคฮิวสามคนเร็วกว่า <laughs> ฮิวสามคนเร็วกว่า นาอิฟเนี่ยมีเอ่อ debuff เรื่องการฮิวช้าอยู่แล้วฮะโอ้โหคือแบบขนาดเราซื้อฮิวไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มายังไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอ้โหคือฮิวนานมากอะท่านผู้ชม นี่นึกว่าติดหัวจรวดโจ๊กเกอร์ <laughs> นานเกิน โอเคเครื่องปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหล่มอูช้างมาตรงนี้แต่ว่ายังไงตีแบบระบบบลูทูธเราฉีดน้ำหอมไปครับผมโอ้โหฉีดไปหนึ่งทีแต่ก็ตีไม่โดนจางหวานนี้ยังไงโอ้โหอูช้างตีอีกแล้วโอ้โหนี่มันนี่มันอูช้างอูช้างห่วงเครื่องเอาอะครับเอาอะครับเรากดได้ครับเรากดได้ครับยังไงฮะจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงอูช้างเดินอ้อมมาตรงสุสานตรงนี้ครับผมจูไปแล้วร้อยแปดสิบวินาทีนะฮะจังหวะนี้เดินกันมาด้านหลังครับผม เรายังมีน้ำหอมอีกโอ้โหโอ้โหคุณเข็มมาบอกให้ผมอีกแล้วโอ้โหน่ารักแค่เอาครับผมยังไงฮะยังไงฮะโอ้โหมาให้อีกแล้วฮะเอาเอาช้างกัน <laughs> ไอเราก็นึกว่าเหมือนไอแดนไอแดนนู้โอ้โหไอบ้าไอบ้าโอ้โหเดี๋ยวเราบูทไม้ก่อนวิ่งจีกกันมาหนึ่งจีจ้าบูทไม้มาตรงนี้โอ้โหเหมือนจะใจร้อนไปหน่อยนะอูช้างนะโอ้โหตรงนี้ก็มีใหญ่ครับไปเดอร์แมนใครมาจะเข้าไปเลยลูกเออใครมันจะเข้าไปเลยลูกเอาครับผมวิ่งกันมาตรงนี้จ้าวิ่งกันมาตรงนี้มีการง้างลงไปหนึ่งจีเราหลอกว่าจะไปแต่ก็ไม่ได้ไปจริงๆหรอก <laughs> อะไรเนี่ยอูฉางโดนหลอกอูฉางโดนหลอกเย่เย่ โอเคก็เกมนี้ผมกดกันมาเออเป็นโหมดค่าเองที่ผมไว้ได้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมนะอืม ที่สนิทสนิทเลยก็คุณเข็มฮะคือก็รู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นด้วยกันบ่อยขนาดนั้นเมื่อก่อนก็เมื่อก่อนก็เล่นฮะ <laughs> เมื่อก่อนก็เล่นจนตอนนี้เออก็ห่างหายไปพักนึงก็เออผมก็กลับมาเล่นกับนางนั่นเองนะอืมก็กดมากับเพื่อนอีกสี่คนนะแล้วก็สุ่มมานั่นเองนะครับเป็นโหมดสร้างเองเนาะโอเคก็สนิทอยู่ฮะตีนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยตีพวกอินโดมากกว่า <laughs> ใช่โอเคเขาเข้าแชทมาเพื่อคุยหรือว่ามานั่งอะไรกันคือเขาไม่ชอบกดกันเว้ยผมก็เลยเออชอบหาตี้คนไทยที่แบบว่า เขาได้แปดปีสองอ่ะเออก็ไปเจอบ้างหน้าแชทโลฮะก็บางคนก็เชยบางคนก็ลบเพื่อนผมก็งงเหมือนกันอ่ะเขาบอกให้ add เพื่อนแล้วอยู่ๆก็ลบเพื่อนงงว่ะ <laughs> โอเคเหมือนคุณเข็มจะนั่งเก้าอี้อยู่นะเดี๋ยวเราไปช่วยกันก่อนดีกว่านะอ่าโอ้โหอูฉางไม่เฝ้าด้วยนะโอเคโยโอเคโย เดี๋ยวเราไปกันนิดนึงจ้ะอ่ะอ่ะอยู่เลยล่ะอ่ะอยู่เลยก็ได้ โอเค เครื่องเสร็จแล้วนะตอนนี้เครื่องเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับผมบอกเลยว่าถ้าไปจุดเครื่องนี้ได้ก็โอเคแล้วนะประตูก็น่าจะเปิดได้อะ เอาครับผมช่างเครื่องกลน่าจะโดนสาปไปหนึ่งทีจ้ะอ้าวทหารรับจ้างโดนเอ้ยแต่ว่าเกมนี้เราไม่โดนสาปเลยนะเออถือว่าดีนะเออจริงๆถือว่าดีมากเลยฉันไปก่อนไปยังไงล่ะลูกอยู่โคตรไกลเลยมันจะไปถึงไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันแล้วว่าแม่มดสาวเธอตายแล้วอ่ะ เธอไม่รอดแล้วแหละอืมแบบมีความสะใจในการยิงปืนจริงนะแต่ว่าอูฉางเอาพวกตัวทองมาดิเออโอ้ไม่มันเลยอูฉางพวกตัวทองมาอ่านาอิฟนาอิฟนาอิฟเธอเธอจะให้เราฮิวแหละโอเคเราฮิวให้นาอิฟกันก่อนนะครับผมอ้าวเธอจะไปไหนของเธอน่ะอืมเฮ้ยอยู่ในนิ่งพี่เออ อ้าวครับผมจังหวะนี้เราก็ฮิวฮิวกันไปยาวๆจิกกระดาวโยหนึ่งที โอเคตอนนี้เราฮิวนาอิฟเสร็จแล้วนะฮะก็ให้เขาผ่านไปเดี๋ยวเราไปรอยิงช่วยกันก่อนดีกว่านะโอ้คุณขิมคุณเข็มฮะโดนโดนอูช้างไล่อีกแล้วอะไรเนี่ยอูช้างทำไมอะไรนักหนาอะไรนักหนาเป็นอะไรนักหนายังไงยังไงโอ้โหเรามีปืนกระบอกหนึ่งนะเรามีปืนกระบอกหนึ่งนะบอกเลยว่าสลับเป็นปืนมาก่อนจังหวะนี้ยิงไปเลยครับผมโอ้โหโอ้โหกดตัวทองว่ะกดตัวทองว่ะท่านผู้ชมแกเราไม่มีนกอ่ะนกมันบักโอ้โหโดนสองทีแบบโอ้โหโคตรแย่แย่มากๆโอ้โหโอ้โหอันนี้ก็เคสเกินเคสเกินโอ้โหช้างตีแบบระบบบลูทูธไปหนึ่งทีจ้ะเอาติดหีบ <laughs> ไม่รอดจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเราไม่มีนกอ่ะเออเอาจริงๆนะผม <laughs> ผมมั่นใจว่าผมได้นกหลายตัวนะเออแต่นี่อะไรก็ไม่รู้นกมันบั๊กอ่ะเออโอ้โหเป็นบั๊กที่แบบบ้าบอคอแตกของเกมมากๆเลยโอ้โหกลางร่มกลางร่มแหม โอ้โหเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยนะ <laughs> จริงๆเอออืมอะไรนะอูฉางนี่ผมก็รู้จักกันนะครับผมโอ้โหใหญ่เลยใจร้ายเกินโอ้ยมีคนช่วยยิงด้วยโอ้เอาเฮ้ยผมยังนั่งเก้าอี้เฟสแรกอยู่เลยใจเย็นๆครับเอาเรา <laughs> ล้มแล้วอ่ะอืมโอเค เอาเสียกี่ฉันจะมาทำไมเนี่ยผมยังนั่งเก้าอี้อยู่โอ้โหเอามากันเวียนเทียนกันตรงนี้ไว้ตรงเต็มไปหมดเลย <laughs> เออแล้วทำไมผมไม่กลิ้งวะเนี่ยเออเอ้ยมันมันอะไรวะเนี่ยอ้าวอ้าวผมไม่กลิ้งแล้วกันนะให้เขารู้ว่าช่วยไม่ได้นะครับผม โอ้มันช่วยไม่ได้อ้าวก็ฮิวกันอย่างนี้เลยนะ <laughs> ก็ฮิวกันอย่างนี้เลยเนาะโอ้โหเกินเกินเกินเอาวะเกินไปเกินไปเกินไปนะเธอเกินไปนะเธอเธอช่วยเราก่อนได้ไหมล่ะเธอช่วยเราก่อนได้ไหมล่ะเอาเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย <laughs> เอามากันตรงนี้ตีกระดิ่งหนึ่งทีโอ้โหโอ้โหเอาครับตีกันมั่วหมดแล้วจังหวะนี้ยังไงอูฉามาตรงนี้โดนไฟไหมหนึ่งทีจ้าโอ้โหตัวทองนี้มาไวไวโอ้ยมันจะไปกู้ยังไงโอ้โหเหมือนกระเขทารามาหนึ่งทีจ้าโอ้นายอิฟวิ่งมาบล็อกให้เลยอ่ะโอ้โหน่ารักจัดมาโอ้โหเอาอ่ะนายอิฟจ้านายอิฟจ้าเดี๋ยวเราแอบตรงนี้ก่อน เราเอาไว้รอเช้าหายไปก่อนนะเออ บอกเลยว่าบอกเลยว่า ไม่รอดแน่ๆฉันไม่รอดแน่ๆโอ้มาว่ะมาว่ะตือดึงตือดึงโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโคตรลุ้นโคตรลุ้น <laughs> ขายยอมไปหนึ่งทีจ้าโอ้โห ตรงนี้มันต้องมีอะไรให้เราใช้บ้างแม่เออมันต้องมีตู้โทรศัพท์ให้เราโทรกลับบ้านไปหาแม่บ้างโอ้โหตู้โทรศัพท์อยู่นู่นเลยโอ้โหตายอยู่แล้วบินฮูดแม่งเอ้ยจะไปรอดได้ยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจ เอาว่ะเอาว่ะโอ้โหไฟแดงไฟแดงโอ้โหดูดิอูฉางเขาเฝ้าเป็นรอผมไม่ไหวละอ่าอ่าแวบแวบหัวมันเนี่ยอันแน่อาจารย์เอ๋อันแน่ อาจารย์เอ๋โอ้โหเห็นแล้วว่ะโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งอ่าอ่ะแน่วิ่งแบบนี้จะเจอหรือเปล่าเจอกันมาตรงนี้จ้าบอกเลยว่าเอาฮาแล้วยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีฮะมากันตรงนี้อูฉางวิ่งกันมาเราวกวนกันอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าให้จริงเนี่ยผมได้นกหลายตัวแล้วเนี่ย <laughs> เป็นนกมันบักเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหใจร้ายโอ้โหสองลุมหนึ่งสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมโอ้โหมากันตรงนี้กันข้างล่างขาทั้งแมงมุมไม่ตายเลยโรบินมากันตรงนี้กันโดดมาก่อนจ้าวิ่งออมตรงนี้จ้าว่าโอ้โหตีดักหน้าเลยอ่ะโอ้โหใจร้ายโอ้โหห่อใหญ่ด้วย <laughs> ถ้าจะขนาดนี้ห่อกลับบ้านไปเล่นดีกว่าไหมเนี่ยโอ้โหผมไม่เล่นแล้วเนี่ย <laughs> เสียใจอ่ะ โดนลุมแม่โอ้โหโดนลุมไม่พอนกก็บักให้ตายเลย <laughs> ทำไมต้องทำกับผมขนาดนี้คุณเดฟทำไมเดฟคุณคุณทำให้ผมบักนกอย่างเงี้ยผมก็เสียเปรียบไปแล้ว <laughs> ตายไปเลยฮะเป็นบักเนี่ยโลกที่ไม่อยากจะเจอจริงๆนะเนี่ยอีไลอีไลนกศูนย์ตัวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนในเกมกันก่อนดีกว่าว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะไอ้จริงอ่ะสองคนนี้เขารู้จักกันครับผมก็อาจจะปล่อยหรือว่าจะตายอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เอาตายครับผม <laughs> เขาไม่มีใครรอดนะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.